สวัสดีครับ ผมนาย SUPSATHIT KHAMDUM รหัสนักศึกษา 165090334 5 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าครับ รายละเอียดการปฏิบัติงานนะครับ สถานที่ฝึกงาน มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แผนกผู้ช่วยช่าง ระยะเวลาการฝึกงาน 15 พฤษภาคม 2568 ถึง 15 สิงหาคม 2568 ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดทุกวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ เวลาเข้างานตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ ข้อมูลองค์กรนะครับ ที่อยู่ 9/1 หมู่ 5 ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ 12120 มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ บริษัทโซเด็กโซนะครับ ก่อตั้งในปี 1966 ที่เมืองมาเซย ประเทศฝรั่งเศส โดยมีคุณปีแอร์ เบลลอนเริ่มจากธุรกิจบริการอาหาร และขยายสู่การบริหารจัดการสิ่งอำนวยความสะดวก ปัจจุบันดำเนินงานในกว่า 55 ประเทศ มีพนักงานมากกว่า 522,000 คน และมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตพร้อมเป้าหมายความยั่งยืนระดับโลก ความร่วมมือระหว่าง Sodexo Thailand และมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2025 ครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ลงนาม MOU ร่วมกับบริษัท Sodexo Thailand จำกัด โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความร่วมมืออย่างยั่งยืน โดยควบคุมการพัฒนานักศึกษาให้มีศักยภาพในระดับนานาชาติครับ Sodexo ในประเทศไทยนะครับ Sodexo เข้ามาดำเนินงานในประเทศไทยตั้งแต่ปี ค.ศ. 2004 มีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพให้บริการด้านการจัดการอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่โรงงาน โรงพยาบาล สถาบันการศึกษา และอาคารสำนักงาน พร้อมความร่วมมือกับ อเมต้า คอร์ปอเรชั่น ภายใต้ชื่อ Sodexo Ameta Service ในการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรม ปัจจุบันมีพนักงานมากกว่า 2,500 คน ให้บริการลูกค้ามากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นมาตรฐานคุณภาพ ความปลอดภัย และการดำเนินงานอย่างยั่งยืนครับ งานที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจด chiller ครับ จด chiller และจด MDB ทุกๆ 2 ชั่วโมง เพื่อต้องเฝ้าติดตามสภาพการทำงานของระบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพและป้องกันความเสียหายก่อนเกิดปัญหาใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพผมเติมน้ำยาแอร์ครับ ส่วนมากงานที่ แอร์มีปัญหาก็คือน้ำยาหมดครับ ทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็น ต้องเติมน้ำยาแอร์ให้เพียงพอ เพื่อให้แอร์กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถให้ความเย็นได้ตามปกติครับ อันนี้ก็จะเป็น ดูดท่อน้ำทิ้งแอร์ครับ ดูดน้ำแอร์เพราะว่าแอร์มีน้ำหยด สาเหตุเกิดจากท่อน้ำทิ้งตันครับทำให้ น้ำหยด จึงทำการดูดท่อน้ำทิ้งแอร์เพื่อเคลียร์สิ่งอุดตันให้น้ำไหลได้ปกติครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินปลั๊กไฟครับ ติดตั้งปลั๊กไฟเพิ่มเนื่องจากจุดจ่ายไฟเดิมไม่เพียงพอต่อการใช้งานในงานกิจกรรมและอีเวนต์ต่างๆ เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าครับ PM Fire Pump และ Generator อันนี้จะเป็นการบำรุงรักษาเชิงป้องกันทุกสัปดาห์ครับ จะทำทุกสัปดาห์เพื่อตรวจสอบเช็คสภาพเครื่องเติมน้ำมัน และทดสอบการทำงานให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา ลดความเสี่ยงเครื่องเสียหาย และเพิ่มความปลอดภัยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินครับ ปัญหานะครับ 1. คนงานน้อยทำให้ทำงานไม่ทัน จำนวนบุคลากรที่ปฏิบัติงานมีไม่เพียงพอต่อปริมาณงานที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้ขั้นตอนการทำงานบางส่วนเกิดความล่าช้า และไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนที่กำหนดไว้ครับ 2. อุปกรณ์การช่างมีน้อย อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติงานมี จำนวนจำกัด ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ปฏิบัติงานทุกคนครับ 3. ของที่สโตร์ไม่ค่อยมี ในระหว่างการปฏิบัติงานพบว่าวัสดุและอุปกรณ์ที่ต้องใช้จากคลังเก็บของสโตร์ มีไม่เพียงพอหรือขาดสต็อกทำให้ต้องรอการจัดซื้อหรือจัดหามาเพิ่มครับ ข้อเสนอแนะนะครับ 1. คนงานน้อยทำให้ทำงานไม่ทัน ควรมีการจัดสรรและเพิ่มจำนวนบุคลากรให้เพียงพอกับปริมาณงานครับ 2. อุปกรณ์การช่างมีน้อย ควรจัดซื้อหรือจัดหาอุปกรณ์การช่างให้มีจำนวนเพียงพอสำหรับผู้ปฏิบัติงาน และควรมีการบำรุงรักษาเครื่องมือให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ 3. ของที่สโตร์ไม่ค่อยมี ควรมีการวางแผนการจัดเก็บและควบคุมสต็อกวัสดุอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มีวัสดุพร้อมใช้งานตลอดเวลา รวมถึงประสานงานกับฝ่ายจัดซื้อให้สามารถ จัดหาวัสดุได้รวดเร็วเมื่อเกิดการขาดสต็อกครับ อันนี้ก็จะเป็นประมวลภาพระหว่างฝึกงานนะครับ จะเป็น PM Fire Pump และ Generator ครับ จะทำทุกๆสัปดาห์เพื่อให้เครื่องพร้อมใช้งานตลอดเวลาครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปผมจด Chiller และจด MDB ครับ จะจดทุกๆ 2 ชั่วโมงครับ จะจด 4 ครั้ง เวลา 9 โมง 11 โมง 14 นาฬิกา 16 นาฬิกาครับ นี่ก็จะเป็นรูปผม operate นะครับ operate ระบบแอร์ ระบบแสงสว่าง เมื่อมีคนขอแอร์และแสงสว่างครับ เป็นอันนี้ก็ อบรมเครื่องปรับอากาศแบบควบคุมอุณหภูมิและความชื้นครับ PM ถังดับเพลิงและไฟ Emergency ทุกๆเดือนเพื่อให้ พร้อมใช้งานและปลอดภัยครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ